คุณอยากถูกรางวัลที่ 1ไหมครับ ถ้าใช่ วันนี้ผมจะพาไปวัดที่มีคนไปขอพรแล้ว ถูกรางวัลที่ 1มากถึง 15 คน วัดนี้มีคนถูกรางวัลที่ 1มากถึง 15 คนจริงๆ จากการมาขอพรกับองค์ท่านที่นี่ วัดหนึ่งเดียวในจังหวัดชลบุรี ที่ขึ้นชื่อเรื่อง ลมแห่งโชคลาภและองค์ท่านทองล้น ผู้ให้พรด้านเงินทองและความมั่งคั่ง สวัสดีครับ นี่คือเส้นทางศรัทธา วันนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับวัดที่ว่ากันว่า ศักดิ์สิทธิ์ ลมดี และให้โชคแรงที่สุดแห่งหนึ่งของภาคตะวันออก พร้อมหรือยังครับ ที่จะเปิดใจรับลมแห่งโชคลาภกับเส้นทางศรัทธาในวันนี้ เปิดตำนานวัดเขาช่องลมคำว่าช่องลม หลายคนอาจสงสัยว่ามันหมายถึงอะไร ตามคำบอกเล่าของชาวบ้านรุ่นเก่า เขาบอกว่าภูเขาลูกนี้มีช่องลมธรรมชาติอยู่หลายช่อง เวลาลมพัดแรง จะเกิดเสียงดังฮือฮือเหมือนเสียงพลังจากธรรมชาติบางคน ว่าเป็นเสียงเทพยดา บางคนว่าเป็นลมแห่งโชค ที่พัดพาให้คนที่ศรัทธาได้รับสิ่งดีๆ กลับไป จากช่องลมนี้เอง ที่กลายเป็นชื่อของวัด วัดเขาช่องลม ชื่อที่เรียบง่าย แต่แฝงด้วยพลังของธรรมชาติ และศรัทธาในสิ่งที่มองไม่เห็น จุดกำเนิดของวัด ย้อนกลับไปกว่า 40 ปีก่อน ที่ดินผืนนี้ยังเป็นป่ารกร้าง จนกระทั่งมีชายคนหนึ่ง ชื่อว่านายชาวจิตอารี ได้ถวายที่ดินให้กับพระภิกษุผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบรูปหนึ่ง นามว่า พระอธิการเหลือปัญญาวโร เพื่อสร้างวัดขึ้นกลางภูเขาแห่งนี้ แรกเริ่มวัดยังไม่มีอะไรเลย มีเพียงศาลาไม้เก่า กับเสียงลมพัดจากช่องเขา แต่สิ่งที่มีมากที่สุดคือศรัทธา พระอธิการเหลือท่านตั้งใจปฏิบัติธรรม สร้างวัดขึ้นจากศูนย์ จนได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาในปีพ.ศ. 2532 และนับแต่นั้นวัดเขาช่องลมก็เริ่มเป็นที่รู้จักในหมู่ชาวบ้านและผู้ศรัทธา พูดถึงชื่อของท่าน คนที่มาวัดนี้ไม่มีใครไม่รู้จัก พระอธิการเหลือปัญญวโร ท่านเป็นเจ้าอาวาสรูปแรก และเป็นผู้วางรากฐานทางจิตวิญญาณของวัด เป็นพระที่เรียบง่าย แต่เข้มขลังในธรรมะ ชาวบ้านเล่าว่า ท่านมีเมตตา พูดจานุ่มนวล แต่เวลาสอนธรรมะจะตรง ชัด และมีพลังมาก ใครมีทุกข์มาหาท่าน มักได้คำตอบกลับไปพร้อมกำลังใจเสมอ และบางคนได้โชคลาภกลับไปด้วย ว่ากันว่าในบางคืนเสียงลมจากช่องเขาจะดังแผ่วๆ เหมือนเสียงสาธุของเทวดา บางคนมาไหว้ตอนเช้ามืด ได้ยินเสียงเหมือนสวดมนต์จากในเขา แต่ในวัดไม่มีใครเลย สิ่งเหล่านี้กลายเป็นเรื่องเล่าศักดิ์สิทธิ์ที่ทำให้วัดเขาช่องลมไม่เหมือนวัดอื่น ความศักดิ์สิทธิ์ของภูเขาแห่งนี้ ภูเขาช่องลมไม่ได้เพียงแต่ที่ตั้งของวัด แต่เป็นเหมือนแหล่งรวมพลังธรรมชาติ หลายคนเชื่อว่าเป็นจุดพลังงานของดินและลม พลังที่ช่วยส่งเสริมโชคลาภและดึงดูดสิ่งดีๆ ชาวบ้านจะบอกกันว่า ลมจากช่องนี้ถ้าโดนตัวตอนจุดธูปอธิษฐาน จะเป็นลมโชคลาภ เลยมีคนมานั่งสมาธิบนเขา จุดธูปไหว้ตอนเช้ามืด บางคนถึงกับเห็นแสงทองพาดผ่านยอดเขา แล้วพูดพร้อมกันว่า ทองล้น ทองล้นแล้ว นั่นแหละครับ คือจุดเริ่มของชื่อท่านทองล้น ถ้าใครเคยไปจริง จะรู้เลยว่า วัดเขาช่องลมมีพลังบางอย่าง อากาศเย็น ร่มรื่น แม้แดดแรงก็ยังรู้สึกสบาย ต้นไม้ขึ้นแน่น เสียงนก เสียงระฆัง เสียงลมพัด มันให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในวัดที่มีชีวิต ไม่ต้องทำอะไรเยอะ แค่นั่งนิ่ง สูดลมหายใจก็เหมือนได้รับพลังบางอย่าง และที่เด็ดคือ ลมที่นี่ไม่เคยหยุดพัด บางคนว่ามันคือลมหายใจของโชค บางคนว่าคือการปลุกบุญในตัวเรา เพราะทุกครั้งที่ลมพัดมา มันเหมือนเตือนให้เรานึกถึงสิ่งดีๆ ที่เราควรทำต่อไป มีคนบอกว่า ถ้าตอนขอพรลมพัดแรง แปลว่าท่านทองล้นรับรู้แล้ว ส่วนใครที่ตั้งใจอธิษฐานแล้วลมหยุด แปลว่าท่านกำลังฟังอยู่ เรื่องแบบนี้มันอาจพิสูจน์ไม่ได้ด้วยวิทยาศาสตร์ แต่มันพิสูจน์ได้ด้วยใจของเราเอง นี่คือเรื่องราวของวัดเขาช่องลม ลมโชคลาภภูเขาแห่งศรัทธา และการเริ่มต้นของสถานที่ที่คนถูกรางวัลที่ 1 ถึง 15 คน มาขอพรไว้ที่นี่ เราจะพาไปเจาะลึกตำนานของท่านทองล้น ท้าวเวสสุวรรณทรงราหูองค์ใหญ่แห่งโชคลาภของวัดเขาช่องลม อย่าเพิ่งไปไหนนะครับ เส้นทางศรัทธาเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น
จากลมแห่งศรัทธา เราจะพาเข้าสู่หัวใจของวัดเขาช่องลม องค์ท่านทองล้น หรือที่หลายคนเรียกว่าท้าวเวสสุวรรณทรงราหู สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้คนศรัทธาว่า ให้โชค ให้ลาภ และช่วยเปิดทางชีวิตมาแล้วนับไม่ถ้วน ประวัติการสร้างองค์ท่าน องค์ท่านทองล้นถูกสร้างขึ้นด้วยแรงศรัทธาของพระอธิการเหลือปัญญวโร และชาวบ้านในพื้นที่ ท่านต้องการให้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดที่ช่วยคุ้มครองผู้คนจากสิ่งไม่ดี และยังเป็นศูนย์รวมใจของทุกคนในละแวกนั้น องค์ท่านเป็นท้าวเวสสุวรรณทรงราหู สูงประมาณ 9.9 เมตร ตั้งอยู่ด้านหน้าวัดบริเวณเชิงเขา สร้างจากปูนปั้น ลงสีทองอร่ามทั้งองค์ ถือกระบองยาว มืออีกข้างประคองราหูไว้บนตัก สื่อถึงพลังแห่งการปัดเป่าเคราะห์ และดึงดูดโชคลาภ ตอนสร้างใหม่ๆ ชาวบ้านมาช่วยกันทั้งแรง ทั้งเงิน ทั้งใจ ไม่มีงบจากที่ไหน ทุกอย่างเกิดจากศรัทธาล้วนๆ มีคนเล่าว่า ระหว่างก่อสร้าง อยู่ดีๆ ลมก็พัดแรงตลอดทั้งวัน เหมือนฟ้าเปิดทางให้ จนตอนท่านเสร็จสมบูรณ์ ทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ท่านทองล้น เสร็จด้วยบุญ ถ้าใครสังเกตดีๆ จะเห็นว่า องค์ท่านทองล้นไม่เหมือนท้าวเวสสุวรรณทั่วๆไป เพราะท่านทรงราหู หมายถึงท้าวเวสสุวรรณที่ประทับอยู่เหนือราหู เป็นการรวมพลังของผู้คุ้มครองโลก กับผู้กลืนเคราะห์เข้าด้วยกัน ท้าวเวสสุวรรณเป็นเทพแห่งทรัพย์และโชคลาภ ผู้คุ้มครองภพมนุษย์จากภูตผีปีศาจและสิ่งอัปมงคล ส่วนราหูเป็นเทพแห่งพลังลึกลับ การเปลี่ยนแปลงและการกลืนสิ่งร้ายให้กลายเป็นสิ่งดี ดังนั้น เวสสุวรรณทรงราหู คือสัญลักษณ์ของการปัดเป่าความมืด เพื่อเปิดรับแสงทองของโชคลาภ เหมือนชีวิตเราที่ต้องผ่านเรื่องร้ายก่อนถึงจะเจอเรื่องดี มันเลยกลายเป็นที่มาของความเชื่อว่า ใครที่ชีวิตติดขัด ถ้ามาขอพรที่นี่ ท่านจะช่วยพลิกดวง เปลี่ยนร้ายเป็นดีได้ ทำไมถึงตั้งชื่อว่า ทองล้น คำว่าทองล้นไม่ใช่ชื่อที่ตั้งเล่นๆนะครับ แต่เป็นชื่อที่พระอธิการเหลือท่านตั้งขึ้นเอง หลังจากสร้างองค์ท่านเสร็จ วันนั้นมีพิธีถวายชื่อองค์ และขณะที่ทุกคนกำลังสวดมนต์อยู่ ลมแรงมาก จนผ้าคลุมองค์ท่านสะบัดขึ้น เห็นแสงแดดตกกระทบองค์สีทองระยิบระยับเต็มไปหมด พระอธิการเหลือเลยพูดเบาๆว่า ทอง ล้นไปหมดเลย คำนี้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้ตั้งชื่อองค์ว่า ท่านทองล้น หมายถึงความมั่งคั่งที่ล้นพ้น ความดีที่ล้นออกจากใจ และตั้งแต่นั้นมาใครมาขอพรกับท่าน ก็มักจะพูดเล่นๆกันว่า ขอให้ทองล้นเหมือนชื่อท่านเถอะ สาธุ แต่ที่น่าสนใจคือ จากคำพูดเล่นๆนี้ กลับกลายเป็นเรื่องจริงของหลายคนที่มาขอพร เพราะหลังจากนั้นข่าวคนถูกหวยก็เริ่มเกิดขึ้นที่วัดนี้ครับ เรื่องเล่าแรกๆของคนที่มาขอพรแล้วได้โชค ช่วงแรก ๆ หลังท่านทองล้นสร้างเสร็จใหม่ ๆ มีชาวบ้านแถวศรีราชาคนหนึ่ง มาทำบุญแล้วจุดธูปอธิษฐาน ขอให้ได้โชคเพื่อใช้หนี้ หลังกลับไปได้ไม่กี่วัน เขาถูกรางวัลเลขท้าย2ตัว เขากลับมาแก้บนด้วยน้ำแดง ดอกกุหลาบแดง และจุดประทัดพันนัด ตอนนั้นยังไม่ค่อยมีใครรู้จักวัดนี้มากนัก แต่จุดเปลี่ยนคือ ครั้งต่อมา หญิงคนหนึ่งจากต่างจังหวัด มาขอพรกับท่านทองล้น บอกว่าขอให้ได้ปลดหนี้บ้าน ผลคือเธอถูกรางวัลที่1จริง ๆ ครับ ได้เงินไป 12 ล้าน แล้วกลับมาพร้อมครอบครัว มาถวายนางรำได้จุดประทัด 10,000 นัด ตั้งแต่นั้นมาข่าวเริ่มแพร่กระจาย คนแห่มาขอพรจากทั่วสารทิศ บางคนได้เลขจากธูปบางคนฝันเห็นองค์ท่าน และหลายคนถูกรางวัลกันจริง ๆ ล่าสุดมีข่าวรายงานว่า ท่านทองล้นให้โชครางวัลที่1แล้วถึง 15 คน บางคนถูกรางวัลใหญ่ 6 ล้าน 12 ล้าน หรือเลขชุด ทุกคนพูดตรงกันว่า ท่านไม่ได้ให้แค่เงิน แต่ให้โอกาสในชีวิตใหม่ พิธีเบิกเนตรปี 2565 และเหตุการณ์หลังจากนั้น ย้อนกลับไปวันที่ 24 กรกฎาคม 2565 เป็นวันที่วัดจัดพิธีเบิกเนตรองค์ท่านทองล้นอย่างเป็นทางการ พิธีนั้นจัดใหญ่โตมาก มีพระเกจิหลายรูปมาร่วมเจริญพระพุทธมนต์ เสียงสวด เสียงฆ้อง เสียงประทัดดังสะเทือนทั้งเขา ฟ้าในวันนั้นใส แต่พอถึงตอนเบิกเนตร ลมแรงขึ้นทันที ธงรอบวัดปลิววอน เหมือนธรรมชาติมาร่วมพิธีด้วย หลายคนเล่าว่าตอนที่เปิดผ้าคลุมหน้าองค์พระ มีแสงสะท้อนทองอารามออกมาจากองค์พระ บางคนถึงกับน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว หลังจากวันนั้นเพียงไม่กี่วัน ข่าวแรกของคนถูกหวยก็ออกเลยครับ และหลังจากนั้นมาแทบทุกงวด ก็มีคนมาขอพรแล้วได้โชคกลับไป จนตอนนี้กลายเป็นคำพูดติดปากว่า ขอทองล้นทีเดียว โชคก็ล้นกลับไป ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้ครับ แต่สิ่งที่ทุกคนพูดเหมือนกันคือ เมื่อได้มากราบท่านจริง ๆ จะรู้สึกถึงพลังแห่งเมตตา และลมเย็นแปลกๆที่พัดผ่านขณะที่เราก้มกราบ เหมือนท่านกำลังรับรู้ในคำขอของเราอยู่ นี่คือเรื่องราวของท่านทองล้น ท้าวเวสสุวรรณทรงราหู แห่งวัดเขาช่องลม ผู้ที่รวมพลังของความมืดและความสว่างไว้ในองค์เดียว เพื่อกลืนเคราะห์และมอบโชคลาภให้กับผู้มีศรัทธา เราจะเข้าสู่เรื่องที่ทุกคนรอคอย วัดนี้ทำไมถึงให้โชคได้จริง เพราะศรัทธาหรือเพราะพลังบางอย่างที่เหนือคำอธิบาย โชคลาภของเราก็อาจอยู่แค่ปลายลมที่พัดผ่านนี้เท่านั้น
หลายคนอาจสงสัย ทำไมแค่ไปไหว้ท่านทองล้น แล้วถึงมีคนได้โชคจริง ๆ หรือว่าเป็นแค่เรื่องบังเอิญ หรือจริง ๆ แล้วมันมีพลังบางอย่างที่อยู่เหนือคำอธิบาย เริ่มจากสิ่งแรกสุด ศรัทธา
เรามักคิดว่าการขอพรคือการพูดให้เทพฟัง แต่แท้จริงแล้ว การขอพรคือการพูดให้ใจเราได้ยิน ตอนเรากราบองค์ท่านทองล้น หลายคนจะรู้สึกเหมือนมีแรงบางอย่างแผ่วฐาน ไม่ใช่เพราะองค์หินปูนมีพลัง แต่เพราะใจของเราเปิดรับพลังนั้นต่างหาก คนโบราณเรียกสิ่งนี้ว่า แรงอธิษฐาน คือพลังแห่งความเชื่อที่รวมเข้ากับเจตนาบริสุทธิ์ เมื่อใจนิ่งศรัทธาแน่วแน่คำขอจะสั่นสะเทือนถึงเทวโลก ดังนั้นที่วัดนี้ให้โชค เพราะผู้คนไปด้วยแรงศรัทธาแท้ ไม่ใช่แค่ขอพรแบบผ่านๆแต่ขอด้วยใจที่เชื่อว่าท่านมีอยู่จริง และพร้อมเปิดใจรับพรนั้น ในทางจิตวิญญาณ ท้าวเวสสุวรรณคือเทพผู้รักษาประตูแห่งโชคลาภ เป็นเจ้าของทรัพย์สมบัติแห่งโลก ส่วนราหูคือพลังแห่งการแปลงร้ายให้กลายเป็นดี เมื่อท่านทองล้นทรงราหูจึงเท่ากับรวมพลังของผู้คุ้มครอง และผู้กลืนเคราะห์เข้าด้วยกัน เป็นเหมือนสนามพลังที่ทำให้คนที่ติดขัดในชีวิต สามารถคลายเคราะห์ พลิกโชค และเปิดทางทรัพย์ได้เร็วขึ้น ไม่ใช่เรื่องเหนือธรรมชาติหรอกครับ แต่เป็นเหมือนพลังจิตรวมหมู่ คนหมื่นคนกราบ คนพันคนอธิษฐาน พลังทั้งหมดนั้นรวมกันและสั่นสะเทือนพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์จนเกิดเป็นสนามพลังแห่งศรัทธา จึงไม่น่าแปลกที่ใครมากราบท่านแล้วจะได้ผลจริง อีกด้านหนึ่ง ถ้าเรามองในทางจิตใจ วัดเขาช่องลมเป็นสถานที่สงบ เงียบและเย็นมาก เวลาคนมากราบมักตั้งใจอธิษฐานโดยไม่วอกแวก ใจนิ่งแบบนั้นคือช่วงเวลาที่เราสื่อสารกับความต้องการแท้จริงของตัวเอง บางคนตั้งใจว่าจะเลิกเล่นพนัน บางคนอธิษฐานจะขยันทำมาหากิน บางคนแค่ขอให้เจอแสงสว่างในชีวิต ผลลัพธ์ที่ได้อาจไม่ใช่ตัวเงิน แต่คือแรงผลักให้ลงมือทำ และเมื่อเขาทำด้วยใจดี มีบุญหนุน สิ่งดีๆก็เลยตามมากลายเป็นโชคจริงๆ เพราะอย่างที่พระท่านเคยพูดไว้ โชคไม่ได้มาจากฟ้า แต่มาจากใจที่พร้อมรับ เรื่องเล่าหลังเบิกเนตร โชคไม่ใช่แค่ลาภ แต่คือการเปิดทางชีวิต หลังพิธีเบิกเนตรปี 2565 มีเรื่องเล่ามากมายที่ยืนยันว่า ท่านทองล้นไม่ได้ให้แค่เงินทอง แต่ให้ทางรอดในชีวิต มีชายคนหนึ่งจากกรุงเทพมาขอพร ตอนนั้นเขากำลังจะล้มละลาย ถูกฟ้อง ถูกบีบจากเจ้าหนี้ เขามากราบด้วยน้ำตา บอกแค่คำเดียว ว่าถ้าท่านเมตตา ขอให้ผมมีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่ หลังจากกลับไปไม่ถึงเดือน มีเพื่อนเก่าติดต่อมาชวนทำงานใหม่ ธุรกิจเริ่มดีขึ้น และเดือนต่อมาเขาก็ถูกรางวัลเลขท้าย 3 ตัว เขากลับมาที่วัดอีกครั้ง ก้มกราบแล้วพูดว่า ท่านไม่ได้เงินผม แต่ให้โอกาสในชีวิตใหม่
นี่แหละครับ คือโชคที่แท้จริง โชคที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงภายในใจ เมื่อใจเปลี่ยน พลังรอบตัวก็เปลี่ยน แล้วทำไมบางคนขอแล้วไม่สมหวัง คำถามนี้พระอธิการเหลือเคยตอบไว้สั้นๆ แต่ลึกมากครับ ท่านบอกว่าไม่ใช่ทุกคำขอจะเป็นจริงทันที เพราะบางคนยังไม่พร้อมรับสิ่งนั้น บางคนขอรางวัลใหญ่ แต่ใจยังไม่พร้อมจะรับเงินล้าน บางคนขอความรักแต่ยังไม่ให้อภัยตัวเอง เพราะฉะนั้นท่านจะให้เฉพาะกับคนที่มีใจเปิดและบุญถึงเท่านั้น ดังนั้นถ้ายังไม่สมหวัง ไม่ใช่ว่าท่านไม่เมตตา แต่เพราะบุญเรายังไม่เต็ม หรือเวลายังไม่ถึง เหมือนต้นไม้ที่เพิ่งปลูก จะให้ผลทันทีคงไม่ได้ แต่ถ้าเราดูแลมันทุกวัน รดน้ำด้วยศรัทธา วันหนึ่งก็ต้องออกผลแน่ๆ เสียงศรัทธาจากคนที่มากราบ ทุกครั้งที่มีคนถูกหวย หรือสมหวัง เขาจะกลับมาที่วัดพร้อมกับของแก้บน น้ำแดงดอกกุหลาบธูปเทียน หรือบางคนถวายการรำถวายองค์ท่านทองล้น เสียงประทัดดังสนั่นทั้งเขา กลายเป็นเสียงแห่งความดีใจ เสียงแห่งคำขอบคุณ ไม่ใช่แค่คนไทยนะครับ ตอนนี้คนต่างชาติก็เริ่มมากราบท่านแล้ว โดยเฉพาะจากสิงคโปร์และมาเลเซีย หลายคนพูดเหมือนกันว่า ที่นี่มีพลังจริง ๆ บางทีโชคก็ไม่ได้มาจากที่ใด แต่มาจากแรงศรัทธาที่เราปลุกขึ้นในใจเราเอง เมื่อใจศรัทธาท่านก็เหมือนสะพานเชื่อมให้พลังนั้นเป็นจริง นี่คือเหตุผลที่วัดเขาช่องลมให้โชค เพราะที่นี่เต็มไปด้วยพลังของคนที่เชื่อในสิ่งดีงาม เราจะพาเข้าสู่อีกมุมหนึ่งของความศักดิ์สิทธิ์ พิธีขอพรและเคล็ดการไหว้ท่านทองล้นให้ได้ผลจริง ว่าควรไหว้อย่างไร จุดธูปแบบไหน และควรอธิษฐานอย่างไรให้ตรงจุด
เราได้เข้าใจแล้วว่าทำไมวัดนี้ถึงให้โชค ผมอยากพาทุกคนไปสัมผัสวิธีขอพรให้ได้ผลจริง ไม่ใช่เพราะกลัวพลาด แต่เพราะทุกขั้นตอนของการกราบท่านทองล้น ล้วนมีความหมายและพลังซ่อนอยู่ในนั้น จุดเริ่มของการขอพร เตรียมใจให้สะอาด หลายคนพอไปถึงวัด เข้ามาแบบรีบๆ ตั้งกล้อง ถ่ายรูป แล้วก็จุดธูปทันที แต่ความจริงแล้ว การเตรียมใจสำคัญที่สุดครับ ก่อนเข้าเขตศักดิ์สิทธิ์ ให้ยืนเงียบๆสักครู่ สูดลมหายใจลึกๆ นึกถึงสิ่งดีๆ ที่เราเคยทำในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการช่วยคน ทำบุญ หรือให้อภัยใครสักคน เพราะตอนใจสะอาด พลังแห่งคำอธิษฐานจะบริสุทธิ์ที่สุด บางคนเรียกขั้นตอนนี้ว่า ตั้งจิตเชื่อมองค์ ให้พูดในใจเบาๆว่า ข้าพเจ้าขอน้อมจิตเชื่อมถึงองค์ท้าวเวสสุวรรณทรงราหู ท่านทองล้น ขอท่านเปิดทางใจ เปิดทางโชคลาภให้แก่ข้าพเจ้า ด้วยศรัทธาและบุญที่ข้าพเจ้ามี ขอให้ผลแห่งบุญนี้ปรากฏในทางที่ดีงาม แล้วค่อยเดินเข้าสู่ลานท่านทองล้นอย่างสงบ ของไหว้และเครื่องบูชา สำหรับใครที่ตั้งใจมาขอพรเรื่องโชคลาภโดยเฉพาะ ของบูชาที่นิยมถวายมีอยู่ 5 อย่างครับ 1. ดอกกุหลาบแดง 9 ดอก แทนความสมหวัง ความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจ 2. น้ำแดง 3 ขวด แทนพลังชีวิตและการหล่อเลี้ยงโชคลาภไม่ให้เหือดแห้ง 3. ธูป 9 ดอก จุดเพื่อสื่อถึงเทวโลกทั้ง 9 ชั้น 4. ผลไม้ 3 อย่าง เช่น ส้ม กล้วย องุ่น แทนความอุดมสมบูรณ์ 5. ประทัด สำหรับคนที่สมหวังแล้ว จะใช้จุดแก้บนหรือปลุกพลังโชคลาภให้ตื่น ของไหว้ไม่ต้องใหญ่ครับ แต่ขอให้มาจากใจจริง ท่านไม่ดูของ ท่านดูใจมากกว่า วิธีการกราบขอพรท่านทองล้น เมื่อถึงหน้าองค์ท่าน ให้กราบ3 ครั้งช้าๆ พร้อมเอ่ยคำบูชาเบาๆ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ3 จบ โอม เวสสุวรรณมหาเทวา สัพพลาพังภวันตุเม โอมราหู โอม นะโมพุทธายะ นะชาลีติ ปิยังมะมะ จากนั้นตั้งจิตนิ่ง แล้วพูดด้วยใจที่เชื่อมั่นว่า ข้าพเจ้า ชื่อ กล่าวชื่อเต็ม วันนี้มาด้วยศรัทธา ขออัญเชิญองค์ท่านทองล้น โปรดเมตตา เปิดทางโชคลาภ ความสำเร็จ และความสุขในชีวิต ขอให้สิ่งที่ข้าพเจ้าทำด้วยความดีงาม จงส่งผลให้ปรากฏเป็นลาภผลในเร็ววัน หากบุญข้าพเจ้ายังไม่พอ ขอท่านโปรดช่วยหนุนด้วยแรงแห่งศรัทธา และเมื่อสมหวัง ข้าพเจ้าจะกลับมาถวาย บอกสิ่งที่ตั้งใจจะถวาย เช่น ประทัด น้ำแดง การรำถวาย พูดจบ อย่าเพิ่งรีบลุกครับ ให้นั่งนิ่ง ๆ หลับตา ฟังเสียงลม ฟังเสียงใจตัวเอง ปล่อยให้ความเงียบเป็นสะพานระหว่างคำขอกับพลังแห่งท่านทองล้น เคล็ดลับสำคัญคือ อย่าขอพรแบบหลายเรื่อง จุดนี้สำคัญมากครับ เวลาขอพรกับองค์ท่านทองล้น อย่าขอพรหลายเรื่องพร้อมกัน เพราะพลังใจเราจะกระจาย ไม่เข้มพอ ให้ตั้งใจเลือกเพียงเรื่องเดียว และพูดให้ชัดเจนในใจเช่น ขอให้ข้าพเจ้าได้โชคลาภจากสลากงวดนี้ เพื่อจะได้นำเงินมาทำบุญต่อบุญต่อทาน อย่าขอแบบโลภเช่น ขอรวย ขอถูกทุกงวด ขอเงินก้อนโตโดยไม่รู้จะเอาไปทำอะไร เพราะพลังแบบนั้นจะกระทบกลับมาแบบลอยๆ ท่านจะเมตตาให้เฉพาะคนที่ขออย่างมีเหตุผล และตั้งใจจะใช้ผลบุญนั้นในทางดีเท่านั้น เคล็ดของสายมูตัวจริงคือ เลขมงคลท่านทองล้น บางคนอาจสงสัยว่า แล้วเลขมงคลของท่านทองล้นคือเลขอะไร ที่วัดเขาช่องลม ท่านพระอธิการเหลือมมักจะบอกไว้เสมอว่า เลขของท่านทองล้นคือ เลข 9 และเลข 8 เพราะเลข 9 หมายถึงความก้าวหน้า เลข 8 หมายถึงความมั่งคั่ง และการหมุนเวียนของโชคลาภ ถ้าใครจะเสี่ยงโชค ลองพิจารณาเลขเหล่านี้ประกอบกับวันเกิดของตนเอง หรือบางคนก็ใช้วิธีขอเลขจากขันน้ำมนต์ที่วัด แต่จำไว้นะครับ อย่าเอาแต่หาเลข แต่ให้หาใจที่พร้อมจะรับพรมากกว่า เพราะต่อให้ได้เลขดีแค่ไหน ถ้าใจยังลังเล พรก็ไม่เกิดผลเต็มที่ การแก้บนและการขอบคุณ เมื่อสมหวังแล้ว อย่าลืมกลับมาขอบคุณท่าน การแก้บนไม่ต้องใหญ่โต อาจเป็นเพียงการกราบอีกครั้งหนึ่งด้วยใจเต็มร้อย แต่ถ้าอยากถวายของ นิยมถวายประทัด น้ำแดง หรือการรำถวาย เพราะท่านทองล้นเป็นเทพแห่งความเคลื่อนไหวและพลัง เสียงประทัดคือเสียงปลุกพลังแห่งโชคลาภให้หมุนเวียนต่อไป เวลาจุดประทัดให้ตั้งจิตกล่าวว่า ขอถวายเสียงแห่งศรัทธาแด่องค์ท่านทองล้น ขอให้โชคลาภจงหมุนเวียนต่อไปยังทุกคนที่มีจิตศรัทธา นั่นคือการต่อบุญให้คนอื่นด้วยเช่นกัน ซึ่งยิ่งทำให้บุญของเราทวีคูณ บทอธิษฐานขอพรท่านทองล้น ข้าพเจ้า ขอน้อมถวายจิตแห่งศรัทธาแด่องค์ท้าวเวสสุวรรณทรงราหู ท่านทองล้น ผู้เปี่ยมด้วยเมตตา และพระทรัพย์แห่งบุญ ขอท่านโปรดเมตตาเปิดทางโชคลาภความสำเร็จและความสุขแก่ข้าพเจ้า ขอให้ความทุกข์ยากทั้งหลายจงมาลายหาย ขอให้บุญที่ข้าพเจ้าทำจงเป็นแสงนำทางชีวิต หากได้ลาภผล ขอให้ได้ด้วยความสุจริต และขอให้ใช้ลาภนั้นเพื่อสร้างบุญต่อไป สาธุ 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 นี่แหละครับ เคล็ดของการขอพรให้ได้ผลจริง ไม่ใช่เรื่องของโชคเพียงอย่างเดียว แต่คือการตั้งใจ เชื่อมั่น และใช้พรที่ได้มาอย่างมีสติ เพราะท่านทองล้นไม่ได้ให้เพียงเงินทอง แต่ให้โอกาสกับคนที่เชื่อในพลังแห่งศรัทธา
ทุกครั้งที่เราได้ยินคำว่า ถูกรางวัลที่หนึ่ง มันชวนให้ใจเต้นแรงจริงไหมครับ เพราะใครๆก็อยากมีวันนั้นสักครั้งหนึ่งในชีวิต วันที่โชคเข้าข้าง วันที่ฟ้าเปิด วันที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เมตตาเรา แต่ถ้าสังเกตดีๆ คนที่ได้โชคจากวัดเขาช่องลม เขาไม่ได้มาแบบหวังรวยทางลัด แต่เขามาด้วยศรัทธา บางคนมาทำบุญทุกเดือน บางคนมาช่วยวัดซ่อมแซมทำความสะอาด บางคนมาช่วยถวายของให้ท่านทองล้นด้วยใจบริสุทธิ์ แล้ววันหนึ่ง โชคก็หล่นมาหาโดยไม่ทันตั้งตัว เพราะโชคลาภไม่ใช่ของที่เราตามหา แต่เป็นของที่มันจะมาหาเราเอง ในวันที่เราพร้อม ในวันที่ใจเราสะอาดพอจะรับมัน วัดเขาช่องลมเลยกลายเป็นเหมือนกระจกสะท้อนใจของคนมาขอพร ถ้ามาด้วยศรัทธาแท้ ท่านก็เปิดทางให้ แต่มาด้วยความโลภบางที ก็เงียบเหมือนไม่มีลมพัดผ่าน ทุกลมหายใจที่พัดผ่านช่องลม คือพลังแห่งศรัทธา คือเครื่องเตือนใจให้เราไม่ลืมว่า โชคลาภไม่เคยเกิดขึ้นโดยบังเอิญ มันเกิดจากกรรมดีที่เราสร้างไว้ทั้งในอดีตและปัจจุบันนี้เอง และสิ่งที่วัดนี้สอนเราได้ชัดที่สุดก็คือศรัทธาไม่ใช่เรื่องงมงาย แต่คือแรงขับที่ทำให้เรามีหวัง มีเป้าหมาย และรู้ว่าชีวิตเรายังมีแสงนำทาง เส้นทางศรัทธาไม่ใช่แค่ทางของผู้แสวงบุญ แต่คือเส้นทางของหัวใจ พี่อยากให้ทุกคนได้พบกับความสุขความอิ่มใจ และบางที โชคลาภที่แท้จริง อาจไม่ใช่เงินทองที่เราคาดหวัง แต่คือความสงบใจที่เราได้กลับมาหลังจากการสักการะ ขอให้ทุกท่านที่ได้ฟังเรื่องราวของวัดเขาช่องลมวันนี้ มีโชค มีลาภ มีศรัทธาเต็มหัวใจ และเจอแสงนำทางของตัวเองนะครับ พบกันใหม่ในตอนต่อไป กับเรื่องราวแห่งศรัทธาที่เราอยากให้ทุกท่านมารู้จักให้ลึกกว่าที่เคย นี่คือ เส้นทางศรัทธา เส้นทางของคนมีบุญ มีใจ และมีหวัง สวัสดีครับ